นี่เลยค่ะ matcha brownie หรือ matcha brownie นั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้ก้อยมีส่วนผสมแบบว่าถูกใจมากๆเลยค่ะ ก้อยทำครั้งแรกนะ คือประสบผลสำเร็จค่ะ คือว่าสำเร็จจริงๆ คือมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย แค่เราหาส่วนผสมและวัตถุดิบที่ครบถ้วนแล้วก็ทำตามขั้นตอนนิดหน่อยไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก้อยจะชิมให้ดูเนาะ เนี่ยคือขอบอกว่า เป็นเมนูของหวานอีกเมนูหนึ่งเนี่ยที่จะเป็นของโปรดของก้อยเลยล่ะค่ะ นี่เลยนะคะ คือชิมไปก่อนหน้านี้แล้วอะโทษที <laughs> นี่เลยค่ะ นะคะ ดูยังไงอ่ะ นี่แหละค่ะ ออกมาประมาณนี้เนาะ ก้อยก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมหรือว่าแวะเข้ามาดูสักนิดสักหน่อย สูตรการทำขนมของก้อย ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ที่ยังแวะเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ก้อยเสมอเนาะเดี๋ยวไงก้อยมีสูตรใหม่สูตรขนมที่แบบว่าทำไม่ยุ่งยากอะไรมากมายเนี่ยเดี๋ยวก้อยจะมาแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะไงก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็สำคัญเลยก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันเนาะคิดจะทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกประการค่ะ ไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ บาย <laughs>